สถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยกรมประชาสัมพันธ์ เอฟ เอ็ม เก้าสิบสองจุดห้า เมกะเฮิรตซ์ และ เอ เอ็ม แปดร้อยเก้าสิบเอ็ด กิโลเฮิรตซ์ เสนอรายการ ธรรมะรับอรุณ
อรุณสวัสดิ์ค่ะท่านผู้ฟังคะ รายการธรรมรับอรุณทางสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยก็กลับมาพบกับท่านผู้ฟังทางบ้านกันเหมือนเช่นเคยค่ะวันนี้พอสถานีเปิดรายการเราก็เริ่มด้วยรายการธรรมรับอรุณซึ่งก็จะเป็นสิ่งที่เป็นมงคลและก็เป็นแง่คิดที่จะทำให้ท่านผู้ฟังทางบ้านทุกท่านที่ตามรับฟังหรือเป็นแฟนรายการประจำของรายการธรรมรับอรุณซึ่งมีพระอาจารย์พระมหาไพบูลย์อภิปุโนแห่งวัดป่าดอนหายโศกซึ่งก็ตั้งอยู่ที่ตำบลดอนหายโศกอำเภอหนองหานจังหวัดอุดรธานีท่านเมตตารับนิมนต์เป็นองค์ปาฐกประจำรายการธรรมรับอรุณเป็นประจำได้พูดคุยธรรมะดีๆให้ท่านผู้ฟังได้รับฟังกันให้สบายอกสบายใจแล้วก็เป็นมงคลด้วยนะคะเราพบกันในเช้าวันนี้พอท่านผู้ฟังได้ยินเสียงดิฉันก็คงจะทราบแล้วล่ะค่ะว่าคงเป็นช่วงวันหยุดสุดสัปดาห์แน่นอนเลยค่ะวันนี้ก็เป็นวัน หยุดเสาร์แรกของเดือนสิงหาคมนะคะวันเสาร์ที่สองสิงหาคม พุทธศักราชสองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ดค่ะวันนี้เป็นวันขึ้นเจ็ดค่ำเดือนเก้าปีมะเมียนะคะก็เป็นช่วงที่จะมาสากัจฉาหรือสนทนาธรรมะกับพระอาจารย์พระมหาไพบูลย์อภิปุโนพระอาจารย์ผู้อำนวยการศูนย์ปฏิบัติธรรม ของวัดป่าดอนหายโศกซึ่งก็มีหลักสูตรประจำคือหลักสูตรการหลีกเล้นปฏิบัติสมาธิวิปัสสนาจากพุทธโอษฐ์แบบปิดวาจาที่เคร่งครัดมากๆของทางวัด ซึ่งจัดเป็นประจำทุกเดือนนะคะก็ขอนำท่านผู้ฟังมากราบนมัสการพระอาจารย์พระมหาไพบูลย์อภิปุโนกันเลยดีกว่านะคะกราบนมัสการเจ้าค่ะพระอาจารย์เจ้าค่ะ
เชิญพร
สาธุเจ้าค่ะ กลับมาพบกันใน เช้าวันเสาร์แรกของเดือนสิงหาคมนะเจ้าค่ะ
อืม
โยมก็มีประเด็นปัญหาของท่านผู้ไม่ประสงค์จะออกนามนะเจ้าค่ะได้เขียนถามมาก็จะเป็นว่า ถามเกี่ยวกับคำสอนของพระพุทธองค์เจ้าค่ะ
ได้
ถามเรื่องมงคลแห่งชีวิตสามสิบแปดประการซึ่งได้พระพุทธองค์ได้บ่งบอกไว้ว่าข้อแรกเจ้าค่ะที่คุณผู้ไม่ประสงค์ออกนาม สนใจถามมาก็คือว่าข้อแรกของมงคลแห่งชีวิตนั้นก็คือ ไม่คบคนพาลหรือคนไม่ดีเจ้าค่ะ
ใช่
พอได้ยินอย่างนี้เนี่ยก็เคยได้ยินมาว่าทางพระอาจารย์พระมหาไพบูลย์เองเนี่ยสอนเจ้าค่ะว่าคนเราในปัจจุบันเนี่ยหาคนดี ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยคงเป็นไปไม่ได้ ก็คนเราก็มีทั้งข้อดีข้อเสีย ดังนั้นก็ให้พยายามมองแต่สิ่งที่ดีของเขา
อืม
นะเจ้าค่ะพอฟังพระอาจารย์พูดอย่างนี้คุณผู้ไม่ประสงค์ออกนามก็เลยบอกอ้าวถ้าอย่างนี้เนี่ยเราควรจะคบเขาไหมเจ้าค่ะคนที่ว่าไม่ได้ดี ร้อยเปอร์เซ็นต์ และถ้าเป็นอย่างนี้เนี่ยในปัจจุบันเนี่ยเราคงหาคนที่ควรจะคบได้ยากเต็มทีเลยนะเจ้าค่ะ
อ่าฮะ
อ่าท่านก็ถามมาอย่างนี้ก็เลยต้องขออ่าเชิญทั้งท่านผู้ถามแล้วก็ท่านผู้ฟังทางบ้านทุกท่านตามรับฟังพระอาจารย์พระมหาไพบูลย์อภิปุโนได้ชี้แจงสากฉาก็เลยให้ความเห็นเลยเจ้าค่ะนิมนต์เจ้าค่ะ
อืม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  เอ่อถ้าจะพูดถึงที่อาตมาเคยพูดเอาไว้นะว่า คนคนเราเนี่ยท่านผู้ฟัง เอ่อตัวคุณเตือนใจตัวคุณผู้ถามตัวอาตมาเองเนี่ยส่วนที่เราเคยทำดีมีก็มีส่วนที่เราเคยทำไม่ดีมาก็มี
เจ้าค่ะ เจ้าค่ะ
เข้าใจไหมคือที่เราทำไม่ดีมาก็มีที่เราทำดีมาก็มี นะแต่จากนี้ไปตอนนี้เราจะทำอะไรเราจะควรจะทำดีหรือควรจะทำไม่ดีคำตอบก็คือเราควรจะต้องทำดี
เจ้าค่ะ
เข้าใจไหมเพราะว่าอดีตเราไปตามแก้ไม่ได้อันนี้ที่อาตมาหมายถึง
เจ้าค่ะ
นะอดีตเราไปตามแก้ไม่ได้ว่าไอ้ที่เราทำไม่ดีมาเนี่ยมันมีไหมอาตมาเนี่ยก่อนบวชก็เคยตบยุง
อืมเจ้าค่ะ
นะอาตมาก่อนบวชก็เคยฆ่าสัตว์ นะแล้วก็เคยพูดโกหกด้วย แหมมามาพูดความชั่วตัวเองเนี่ยมันมันดีนะ
เจ้าค่ะ
อ่าแต่นั่นคือที่เราทำผ่านมาแล้ว
<laughs> เจ้าค่ะ
นะจากนี้ไปเราทำไงเราก็พยายามทำความดี นะแค่นี้คือควรที่จะต้องทำความดีนะนี่คือสิ่งที่ที่ต้องพูดย้ำนิดหนึ่งว่านี่คือที่อาตมาหมายถึง แล้วนี้เรากลับมาที่คำถามของท่านผู้ถามคนนี้ ในที่พูดถึงในปัจจุบันว่าเอ๊ะคนดีก็มีคนไม่ดีก็มีเนี่ยเราควรจะคบกับคนดีนะคือไม่คบคนพาลเนี่ยเราควรจะทำยังไงเพราะว่าอาจจะหาคนประเภทนี้ยาก
เจ้าค่ะ
ที่ที่อาตมาพูดเมื่อตอนต้นเมื่อสักครู่นี้เป็นการบ่งบอกว่า คนนะปัจจุบันเนี้ยหมายถึงเอาคนเนี้ยเดี๋ยวเนี้ย
เจ้าค่ะ
คนนี้เดี๋ยวนี้นะ เอ๊ะเมื่อก่อนเนี่ยเขาอาจจะมีที่ไม่ดีมานะ
เจ้าค่ะ
เมื่อก่อนเขาอาจจะมีที่ดีมาด้วยแต่ที่ไม่ดีเมื่อก่อนแต่ก็ไม่ได้จะหมายความว่าเขาจะไม่ดีตอนนี้ อันนี้ฟังก่อนนะอ่ะที่เขาดีๆเมื่อก่อนเนี่ยก็ไม่ได้หมายความว่าเขาจะดีต่อไปนะ
เจ้าค่ะ
โอเคไหมอ่ะฟังอีกครั้งหนึ่งนะ
เจ้าค่ะ
คนปัจจุบันคนหนึ่งนะวินาทีนี้คนนี้นะวินาทีนี้ คนเนี้ยเขาก็อาจจะเคยทำดีมาทำไม่ดีมาถูกไหม ไอ้ข้อที่ไม่ดีของเขาเนี่ยเขาอาจจะเปลี่ยนความคิดใหม่ว่าเออฉันไม่ทำละความไม่ดี แสดงว่าบัดนี้เขาเป็นคนดีถูกไหม
เจ้าค่ะ
อ่าแต่แต่ในทางตรงข้ามไอ้ข้อที่ดีๆที่เขาเคยทำมาเนี่ยแต่สมมติบางทีเขามีเพื่อนชั่ว เขาไปคิดในทางไม่ดีว่าเออฉันจะโกงละคราวนี้อ้าวแสดงว่าตอนนี้เขาจะเป็นคนไม่ดีนะ
อืมเจ้าค่ะ
อ่าเพราะฉะนั้นความดีหรือความไม่ดีที่เขาเคยทำมาแต่ก่อนเนี่ย มันไม่ได้จะเป็นเครื่องบ่งบอกว่าเขาจะดีหรือเขาจะไม่ดีต่อไปจากนี้
เจ้าค่ะ
เพราะฉะนั้นเราจะดูยังไงนะคือตรงนี้จะเป็นเครื่องที่จะดูคนพาลหรือคนที่เป็นบัณฑิต
อืมเจ้าค่ะ
อ่า เพราะฉะนั้นถามว่าไอ้เวลาที่เรารู้ว่าคนนี้เคยโกงหรือว่าคนนี้เคยทำไม่ดี ก็ไม่ได้แน่ว่าต่อไปนี้เขาจะเป็นคนไม่ดี เข้าใจไหมเขาอาจจะเป็นคนดีก็ได้เขาอาจจะเป็นคนดีก็ได้เราก็ต้องพิจารณาดูเราต้องมีสติดูตรงนี้
เจ้าค่ะเจ้าค่ะ
นะไอ้คนที่มันเคยดีๆมาเนี่ยมันก็ไม่แน่ว่ามันจะดีต่อไปได้
เจ้าค่ะ อืม เจ้าค่ะ
อ่าเราก็ต้องพิจารณาดูต้องมีสติตรงนี้
ก็เรียกว่ามนุษย์ปุถุชนทั่วไปเนี่ยมันก็มีทั้งดีทั้งเลวอยู่ในตัวว่างั้นเถอะ
นะไอ้ โอเค
คือดีไม่ดีถูกไหมเจ้าคะ
ใช่ใช่ใช่
เจ้าค่ะ
อ่าทีนี้เราก็ต้องดูแบบว่าที่เราจะเกี่ยวข้องกับเขามันดีไหม
เจ้าค่ะ
เข้าใจไหมที่เราจะเกี่ยวข้องกับเขาเนี่ยมันดีไหมนี่คือตรงนี้คือสิ่งที่พระเจ้าบอกว่าอย่าคบคนพาล เครื่องที่จะดูว่าคนพาลหรือคนไม่พาลหรือบัณฑิตนะพระเจ้าจะแบ่งแยกคนพาลก็ส่วนหนึ่งตรงกันข้ามกับคนที่ว่าเป็นบัณฑิต นะคนพาลดูยังไงคนพาลจะเป็นยังไงมันจะมีเครื่องหมายติดอยู่ที่หน้าผากคุณเตือนใจ
อืม มีอะไรบ้างเจ้าคะ
นะ เครื่องหมายติดอยู่ที่หน้าผากเขาจะมีอยู่สามอย่าง
<chuckles>
นะคือคนพาลเนี่ยมักจะคิดความคิดที่ไม่ดี มักจะพูดคำพูดที่ไม่ดีมักจะทำการกระทำที่ไม่ดี
อืมเจ้าค่ะ
อันนี้คือคนพาลจะเป็นอย่างนี้นะทำไม่ดีการกระทำทางกายที่ไม่ดีมีอะไรฆ่าสัตว์ลักทรัพย์รู้ผิดในกามในพวกนี้ นะการพูดที่ไม่ดีเป็นยังไงนะมักจะกระทำนะก็คือแกล้งกล่าวเท็จ พูดเพ้อเจ้อพูดคำหยาบพูดยุยงให้แตกกัน นะส่วนเรื่องความคิดที่ไม่ค่อยดีนะก็คิดเป็นมิจฉาทิฏฐิ
เจ้าค่ะ
นะคิดพยาบาทคิดอาฆาต นะพวกนี้คือคนพาลเขามักจะทำอย่างนี้มักจะเนี่ยหมายความว่าไง ในร้อยเปอร์เซ็นต์เนี่ยเขามีสิบอย่างนี้มากหรือน้อย แต่ถ้าความชั่วเขาก็มีความดีเขาก็มีใช่ไหมคนเราความชั่วก็มีความดีก็มี อ่ามันน้อยหรือมันมากถ้าความชั่วเขาน้อย
เจ้าค่ะ
ในสิบอย่างที่มันเป็นอกุศลธรรมเนี่ยมันน้อย น้อยกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อันนี้ก็พอจะจัดได้ว่าเขาไม่ใช่คนพาลเท่าไหร่ โอเคไหมพอจะจัดก็ได้ว่าเขาไม่ใช่คนพาลเท่าไหร่เพราะฉะนั้นเวลาที่เราจะเกี่ยวข้องกับเขาเนี่ย
เจ้าค่ะ
ความไม่ดีของเขาอีก สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะสมมุติว่าเขาเป็นคนดีสัก หกสิบเปอร์เซ็นต์
เจ้าค่ะ
อีกสี่สิบเปอร์เซ็นต์ เป็นคนไม่ดี นะแล้วก็เราก็ต้องเกี่ยวข้องกับในเรื่องที่ดีๆของเขา เข้าใจเนาะเพราะว่าณปัจจุบันเนี้ยณปัจจุบันเนี้ยวินาทีที่เราจะคุยกับเขาอยู่เกี่ยวข้องกับเขาอยู่หรือคิดถึงเขาอยู่เนี่ยถ้าเขาทำไม่ดีเราอย่าไปยุ่งเลย
อืม เจ้าค่ะ
เพราะว่ามันไม่ดีถูกไหม แต่แต่ถ้าบอกว่า เขาทำดีเราก็อาจจะเกี่ยวข้องได้เพราะว่าความไม่ดีของเขาไม่ได้จะเป็นตัวบ่งบอกว่าเขาจะไม่ดีต่อไป
เจ้าค่ะ
อ่ะอันนี้คือข้อที่หนึ่งที่เราจะต้องเกี่ยวข้องได้นะ ประเด็นที่สองก็คือว่าในหกสิบ
เจ้าค่ะ
สี่สิบที่พูดถึงเนี่ยหกสิบ สี่สิบที่พูดถึงเนี่ย มันเพิ่มขึ้นหรือมันลดลง คือก็หมายว่าเขาไปสู่ทิศทางที่จะเป็นประมาทมัวเมาชั่วช้าหรือว่าเขาจะไปสู่ทิศทางที่มันจะดีขึ้น
ดูแนวโน้มการวางชีวิตเขานะเจ้าค่ะ
ดูแนวโน้มการดำเนินชีวิตของเขาอ่า
เจ้าค่ะ
ประมาทมากขึ้นหรือว่ามีสติสัมปชัญญะมากขึ้น ซึ่งแน่นอนอ่ะโดยทั่วไปคุณเตือนใจคนอายุมากขึ้นเนี่ยอินทรีย์มันจะแก่กล้ามากขึ้น
เจ้าค่ะ
นะคำว่าอินทรีย์แก่กล้ามากขึ้นก็คือมีสติมากขึ้นมีศรัทธามากขึ้น มีความเพียรมีสมาธิมีปัญญามากขึ้น
เจ้าค่ะ
นะคือถ้ามากขึ้นไปในทิศทางนี้เออคุณก็เข้าใกล้สิ่งที่จะเป็นธรรมะมากขึ้น นะนี่แนวโน้มคนเรามันจะเป็นอย่างนี้คือวุฒิภาวะมันจะเพิ่ม
เจ้าค่ะ
นะแต่ว่ามันก็ไม่แน่เสมอไป นะคือบางทีเนี่ยยิ่งโตขึ้นยิ่งมีอำนาจมากขึ้นกับยิ่งโกงมากขึ้น
ยิ่งแย่นะเจ้าค่ะ
อ่าซึ่งจะว่ามีเพื่อนชั่วหรือว่ามีความคิดที่ไม่ดีอันนี้เราอย่าไปคบกับเขา คือถ้ามันเกินห้าสิบเนี่ยกลายเป็นชั่วหกสิบดีสี่สิบอันนี้โอ้โหอย่าอย่าไปคบเลยอย่าไปยุ่งเลยนะ
เจ้าค่ะ ต้องรีบออกห่างนะเจ้าค่ะ
รีบออกห่างแต่ถ้าเขายังมีดีหกสิบชั่วสี่สิบ
เจ้าค่ะ
แต่ว่าไอแนวโน้มความชั่วลดลงแนวโน้มความดีมากขึ้นอันนี้เราก็ยังคบกับเขาได้
เจ้าค่ะ
แต่ถ้าว่าความแนวโน้มความชั่วมากขึ้นจากสี่สิบใช่ไหมมันเป็นสี่สิบห้าเงี้ยความดีจากหกสิบเหลือห้าสิบห้าเงี้ย เอ๊ะอันนี้ก็ต้องพิจารณานิดนึงนะเอ๊ะต้อง
อืม
ต้องก็ดูดูไว้ก่อนดูดูไว้ก่อน
เจ้าค่ะ
อันนี้คือเรื่องของคนพาลนะทีนี้คำว่าคบในที่นี้เนี่ยก็ต้องทำความเข้าใจนิดหนึ่งคำว่าคบ นะคำว่าคบในที่นี้เอ่อเหมือนกับว่าเรามีเพื่อน นะเพื่อนในที่นี้หมายถึงมิตรนะคุณใจ นะมาต้องการจะชี้ความแตกต่างระหว่างมิตรคือหมายถึงเพื่อนเนี่ย
เจ้าค่ะ
กับคนที่รู้จักกัน นะคนรู้จักนะกับคนมีเพื่อนเป็นเพื่อนกันเนี่ยมันมันไม่เหมือนกัน
แตกต่างกันนะเจ้าค่ะ
แตกต่างกันใช่
อืม เจ้าค่ะ
เราเพื่อนกันก็คือเช่นว่าเราต้องทำความรู้จักกับครอบครัวเขาอันนี้คือเพื่อนนะพระพุทธเจ้าบอกว่าเพื่อนเนี่ยก็คือเคารพวงญาติมิตรของเพื่อน นะเคารพในพ่อของเพื่อนแม่ของเพื่อนอันนี้เราต้องรู้จักแต่ถ้าคนรู้จักกันเนี่ยจะไม่รู้จักพวกนี้
อืมเจ้าค่ะ
นะนี่คือข้อที่หนึ่ง
อืมเจ้าค่ะ
นะความแตกต่างข้อที่สองระหว่างคนรู้จักเฉยๆแบบรู้จักกันในที่ทำงานเออฮัลโหลสวัสดีครับอ้าวผ่านไปอย่างเงี้ย
เจ้าค่ะ
นะข้อที่สองก็คือว่าถ้าเขาทำตัวประมาทเราต้องเตือนเขา นะคือถ้าเพื่อนเรามันเริ่มจะไปในทางไม่ดี นะเช่นกินเหล้าโกหกจะโกงเงี้ยเราต้องเตือนเขา
เจ้าค่ะ
ในขณะที่ถ้าคนรู้จักก็ก็ไม่ได้แคร์ก็รู้จักกันเฉยๆ นะก็ผ่านไปนะมันจะต่างกันตรงนี้คือสองข้อแรกสองข้อใหญ่ๆข้อที่สามก็คือว่าพระเจ้าพูดถึงการที่รักษาทรัพย์ของเพื่อนผู้ประมาทแล้ว
อืม เจ้าค่ะ
คือถ้าเพื่อนเราจะไปประมาทมัวเมาทำไม่ดี นะเราต้องรู้จักรักษาทรัพย์ของเขาให้ได้
อืม เจ้าค่ะ
ในขณะที่ถ้าคนรู้จักกันก็จะไม่ได้ทำตรงนี้
อ๋อ เจ้าค่ะ
อ่าแล้วก็เรื่องอื่นๆอย่างเช่นว่าชี้ทางสวรรค์ให้ห้ามเสียจากบาปแต่พวกนี้ก็ควรจะต้องทำหมดแต่ถ้าเป็นเพื่อนกันถ้าเป็นมิตรกัน แต่ถ้าเป็นคนรู้จักจะไม่ได้ทำตรงนี้
เจ้าค่ะ
เพราะฉะนั้นไอ้การที่บอกว่าอย่าคบคนพาลเป็นเพื่อนเนี่ยก็คือหมายถึงตรงนี้นะคือคุณอย่าไปรู้จักญาติเขา เอ่ออย่าไปเกี่ยวข้องในเรื่องที่เขาจะไปประมาทมัวเมา
เจ้าค่ะ
นะแต่ถ้าเผื่อว่าเขามีความดี หกสิบเปอร์เซ็นต์ มีความชั่ว สี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วความดีของเขาเริ่มจะลดลงนะความชั่วของเขาเริ่มจะมากขึ้นถ้าเราเป็นเพื่อนเขานะเราเตือนเขาว่าเฮ้ยความชั่วคุณเพิ่มขึ้นนะความดีคุณลดลงนะคุณต้องเตือนเขา
อืม เนี่ย
อันนี้คือหมายว่าเป็นเพื่อนกัน
ในฐานะเพื่อนนะเจ้าค่ะ
ใช่ใช่ใช่
เจ้าค่ะ
นะประเด็นในฐานะเพื่อนอยู่ตรงนี้นะ อ่าแล้วประเด็นที่เราจะไปเกี่ยวข้องกับเขาในเรื่องความที่ไม่ดีเนี่ย อันนี้เราจะต้องคอยระวังให้มาก นะคือเราต้องเตือนกันอย่าให้ทำไปทำความไม่ดีโดยเฉพาะยิ่งในวงราชการคุณเตือนใจ นะถ้าบอกว่าเราเห็นเพื่อนโกงอ่ะเพื่อนเราเลยนะเขาจะต้องโกงเขาจะเซ็นเอกสารแล้วเขาจะได้ค่ากี่เปอร์เซ็นต์อะไรอย่างเงี้ย
เจ้าค่ะ เจ้าค่ะ อืมเจ้าค่ะ
นะเราจะต้องเตือนนะเราต้องเตือนเพราะว่า ความชั่วเนี่ยมันมันทำแล้วมันได้นิดเดียวอ่ะ
อืมเจ้าค่ะ
อย่างปัจจุบันคุณอาจจะเซ็นเอกสารสักฉบับหนึ่ง ได้กี่ล้านกี่ล้านก็ว่าไปใช่ไหม
เจ้าค่ะ
อันนี้คือเขาเรียกว่าโกงละอยู่ในเครือข่ายความโกงละ
เจ้าค่ะ
อ่าทีนี้ความความเงินที่มันได้มาเนี่ยมันไม่คุ้มกัน นะไม่คุ้มกับ ความทุกข์ที่เราจะต้องได้รับนะเช่นถ้าแย่สุดก็ไปตกนรกกำเนิดเดรัจฉานเปรตวิสัย
เจ้าค่ะ เจ้าค่ะ
นะนั่นไม่ไม่คุ้มเลยคุณได้มากี่ล้านกี่ล้านก็ตามเถอะ นะต่อให้จะเป็นพันล้านหมื่นล้านมันไม่คุ้มกับที่จะต้องไปตกนรก
เจ้าค่ะ
เพราะว่าอะไรเพราะว่าความดีที่เราจะได้รับจากการที่ไม่โกงมันมากกว่านั้นมากนะ คุณอาจจะคิดว่าคุณอาจจะได้พันล้านหมื่นล้านเวลาที่คุณโกงแต่ถ้าคุณไม่โกงคุณได้กว่ามากกว่าอีก นะนั่นคือความสุขที่อยู่บนสวรรค์อย่างนี้เป็นต้นนะ
อืมเจ้าค่ะ เจ้าค่ะ
อ่าซึ่งชีวิตของมนุษย์นี่มันสั้นมาก นะสั้นมากซึ่งมันอาจจะเทียบกันไม่ได้เลยระหว่างความสุขที่อยู่บนสวรรค์ซึ่งมันยาวนานมาก
เจ้าค่ะ
อันนี้จะต้องต้องให้พิจารณา อันนั้นคือสวรรค์นรกที่ที่จะเป็นไปหลังจากชีวิตที่เราตายไปแล้วนะ
เจ้าค่ะ
ซึ่งตรงนี้ถ้าคนไม่รู้ไม่มีเครื่องพิสูจน์เขาก็จะไม่รู้
ไม่เชื่ออีกอะเจ้าค่ะ
อาจจะไม่เชื่ออาจจะไม่เชื่อสมมติสมมติว่ามีอันนี้คืออาตมามายืนยันว่ามีตามที่พระเจ้ายืนยันเอาไว้แต่ถ้าคุณไม่เชื่อไม่เป็นไรคุณไม่เชื่อไม่เป็นไรยกไว้ก่อนยกไว้ก่อน
อืมเจ้าค่ะ เจ้าค่ะ เจ้าค่ะ
นะเพราะว่าเราอาจจะยังไม่เห็นแต่ว่ายกไว้ก่อน
เจ้าค่ะ
นะเช่นเหมือนกับหมอเขาบอกว่าในท้องคุณน่ะมีเชื้อโรคชนิดนี้อยู่คุณรู้ได้ไง
อืมเจ้าค่ะ
คุณคุณทำไมคุณเชื่อหมอ
อ่าเจ้าค่ะ
เอาหมอเขามีเครื่องรู้เขามีผลแลบตรวจสอบใช่ป่ะ อ้าวก็เหมือนกันน่ะสวรรค์นรกมีแล้วอ้าวแล้วรู้ได้ไงพระพุทธเจ้ามีเครื่องมือตรวจสอบนะคือญาณหยั่งรู้ของพระองค์
เจ้าค่ะ คือได้ตรวจสอบมาแล้วว่ามีเจ้าค่ะ
ใช่ใช่ตรวจสอบมาแล้วว่ามีอ่ะแต่ถ้าสมมติเราไม่เห็นเราไม่ได้เห็นผลแลบเราไม่ได้เห็นตัวเชื้อโรคเราไม่เห็นนรกสวรรค์เองเอาไว้ก่อนก็ได้คุณยังไม่เชื่อไม่เป็นไรแต่ในปัจจุบันนี้
เจ้าค่ะ
ถ้าคนทำความผิดนะคุณทำความชั่วเช่นโกงเป็นต้น นะแน่นอนในใจมันจะต้องมีความร้อนใจ
เจ้าค่ะ
นะจะมีความร้อนใจว่าจะถูกจับบ้าง
อืมเจ้าค่ะ
จะถูกทำโทษบ้างเอาไม่ต้องถึงอนาคตเอาปัจจุบันเพราะมันมีบทลงโทษชัดเจนอยู่แล้วเขียนในกฎหมาย อย่างเงี้ยนะอ่าซึ่งถ้าผมว่าเราไปทำอย่างนั้น
จะ เจ้าค่ะ
นะเราก็จะมีความกังวลใจตรงนี้เกิดขึ้นอันนี้ก็เรียกเป็นนรกที่เกิดขึ้นในใจละ
เรา เจ้าค่ะคือระแวงอยู่ตลอดเวลาเอ๊ะ
ใช่ใช่
เราจะรอดไหมแล้วยิ่งสมัยนี้เขาแบบสแกนกันเต็มที่นะเจ้าค่ะอาจจะโดนย้อนหลังอะไรอย่างเงี้ยเจ้าค่ะ
อ่าใช่ใช่
<laughs> เจ้าค่ะ
นะคือคือ
โดนตรวจสอบตรวจอะไร
อ่าแล้วไม่ใช่แค่แค่เราคนเดียวทายาทของเราอาจจะซวยไปด้วย
แย่เลยเจ้าค่ะ ใช่เจ้าค่ะเสียชื่อเสียงด้วยเจ้าค่ะเจ้าค่ะ
อืม ใช่ใช่ใช่เพราะฉะนั้นไอ้โกงเนี่ยถ้าจะไปยุ่งกับตรงนั้นไม่ควรเลยนะไม่คุ้มกัน ทีนี้กลับมาประเด็นของคุณผู้ถามคนนี้
เจ้าค่ะ
นะที่บอกว่าการมองเห็นการมองหาสิ่งที่ดีของเขาแล้วคบอย่างเงี้ย อันนี้อาตมาจะต้องเตือนว่ามันอาจจะไม่แน่เสมอไป นะเพราะว่าถ้าสมมุติเขาเป็นคนชั่วโดยส่วนใหญ่ นะคือคนพาลเนี่ย ก็ไม่ใช่ว่าเขาไม่ได้มีข้อดีเลยนะมีอยู่
เจ้าค่ะ
อาจจะมีสัก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะมีความชั่ว แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แต่ถ้าเราจะไปคบกับ
เจ้าค่ะ
ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ตรงนั้นของเขาเนี่ยอันนี้คุณอย่าทำ
อืมเจ้าค่ะ
นะอย่าไปคบเขาเลยคืออย่าไปยุ่งเลยอ่ะ เข้าใจไหมอย่าไปคำว่าคบนะต้องกลับมาที่ประเด็นเดิมว่าคำว่าคบเนี่ยหมายถึงว่าคบแบบเป็นเพื่อนเป็นมิตร
อืมรู้จักญาติพี่น้องพ่อแม่กันแหละ
นะคืออย่าไปคบอย่างนั้น อ่าจะคอยเตือนเขาอ่าอย่าไปยุ่งกับเขาอย่างนั้น
แบบใกล้ชิดสนิทสนม เจ้าค่ะ เจ้าค่ะ
นะแต่ถ้าเป็นเพื่อนที่ทำงานทำไงอ่ะ เรารู้ว่าสมมุติว่าในที่ทำงานเรามีคนที่โกงคือคนนี้เป็นคนพาลแน่นอน
เจ้าค่ะ
นะ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ โกง แล้วก็ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เป็นทำความดีบ้างอะไรบ้างอาจจะให้ทานบ้างอะไรบ้างเขาก็มีใช่ไหม เพราะฉะนั้นคนแบบนี้เราไม่ควรคบ
เจ้าค่ะ
นะไม่ควรคบคือหมายถึงว่าไม่ควรเอาเป็นเพื่อนไม่ควรจะไปสุงสิงเวลาเลิกงานด้วยไม่ควรจะไปรู้จักญาติพี่น้องเขาไม่ควรจะต้องไปเตือนเขาเวลาที่เขาประมาทแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะข้อข้อปฏิบัติของมิตรเนี่ยเราไม่ควรจะทำกับเขา
เจ้าค่ะ เจ้าค่ะ อืมเจ้าค่ะ
แต่ถ้ามันต้องเกี่ยวข้องกันในที่ทำงานแล้วจะทำยังไง
เจ้าค่ะ
อาจจะต้องเกี่ยวข้องกันในที่ทำงานเราก็เกี่ยวข้องกันเฉพาะในที่ทำงานก็ทำไปจบ นะ
คือ ยุ่งแต่เรื่องงานนะเจ้าค่ะ
อ่าใช่ก็แค่นั้นไป
ส่วนตัวไม่เกี่ยว เขาจะทำชั่วเราไม่ร่วมด้วยไม่เซ็นไม่ยุ่งไม่สุงสิง
ใช่ใช่ เราไม่ร่วมด้วย ใช่ใช่
เจ้าค่ะ
มันมีประเด็นตรงนี้คุณเตือนใจถ้าเขาเป็นผู้บังคับบัญชา
ทำไงดีเจ้าค่ะพระอาจารย์เจ้าค่ะ
อ่าแล้วเขาจะบังคับบังคับให้คุณเซ็นเอกสารในบางอย่างที่เราต้องอยู่ในร่วมในสายกระบวนการเนี่ยตามน้ำตามอะไรไปเนี่ยเราต้องทำยังไง
เจ้าค่ะ
เราจะทำยังไงเพราะว่า
อันนี้ในตัวอย่างของที่กรมประชาสัมพันธ์นะเจ้าค่ะ
โอเค
อ่า มี เอ่อ อยู่รายหนึ่งที่อย่างนี้ไม่ยอมเซ็นตรวจรับเลยเจ้าค่ะเป็น
อืม
เป็นเด็กผู้หญิงนี่แหละ ไม่เซ็นอย่างเดียวไม่เซ็นนะเจ้าค่ะ
อืม
ปรากฏว่าเขาก็ยืนหยัดในสิ่งที่ถูกต้อง แล้วในที่สุดเนี่ยเขาก็แบบว่าผลออกมาว่าคนที่เซ็นหรือว่าทำเอกสารปลอมไปอย่างเงี้ยเจ้าค่ะ ก็โดนออกจากราชการเลยเจ้าค่ะ
อืม
เรียกว่าเขา เขาไม่ยอมเขาสู้อะเจ้าค่ะ
อืมอืม
อันนี้เป็นตัวอย่างที่เกิดขึ้นจริงในสมัย อ่า โยมรับราชการอยู่กรมประชาสัมพันธ์นะเจ้าค่ะ
อันนี้เป็นตัวอย่างที่ดีมากเรามาพูดกันเป็นการยกย่องความดีของคนอื่นนี้เป็นสิ่งที่ควรทำเลย
เจ้าค่ะ เจ้าค่ะ
อันนี้ยกนิ้วโป้งให้นะดีมากดีมาก
เจ้าค่ะ
ในในอีกกรณีหนึ่งในอีกกรณีหนึ่ง เป็นนิทานที่เขาเล่ามาในในธรรมบทนะเป็นเป็นในในพระไตรปิฎกนะก็พูดถึงว่ามีผู้หญิงคนหนึ่งนะเป็นบรรลุเป็นโสดาบันตั้งแต่เด็ก
อืมเจ้าค่ะ
นะเป็นรู้เป็นโสดาบันตั้งแต่เป็นเด็กหญิง
อืม เจ้าค่ะ
นะแล้วก็พอแต่งงานออกเรือนไปเนี่ยก็ด้วยความที่ภพมันปิดบังเอาไว้นะด้วยผลของกรรมอะไรต่างๆก็ไปแต่งงานกับนายพราน
อืมเจ้าค่ะ
นะปรากฏไปแต่งงานกับนายพรานนายพรานก็ต้องมีอาชีพล่าสัตว์ใช่ไหม ล่าสัตว์ก็ต้องบอกภรรยาว่าอ้าวเธอเอา บ่วงมาเอาหอกมาเอาธนูมานะภรรยาเนี่ยเป็นโสดาบันนะคุณเตือนใจโสดาบันเนี่ยจะไม่มีทางที่จะ
อืม เจ้าค่ะ
ผิดศีลห้าได้เลย
อืมเจ้าค่ะ
อ้าวแต่ทำไมเอาธนูให้สามี เอาบ่วงให้สามีเอาหอกให้สามี เอ๊ะอย่างนี้มันโสดาบันนี้ผิดศีลหรือเปล่า นะนี่คือประเด็นเป็นประเด็นธรรมะที่เขาคุยกันนะเป็นนิทานที่เขาเล่ากันมา
เจ้าค่ะ เจ้าค่ะ
นะซึ่งพระเจ้าเฉลยในตอนท้ายนะบอกว่า ผู้หญิงคนนี้ เอาสิ่งของต่างๆเหล่านี้ให้สามีเนี่ยด้วยความคิดที่ว่าฉันเนี่ยทำหน้าที่ของภรรยา นะคือภรรยาก็ดูแลกิจการงานอย่างดีอันนี้เป็นหน้าที่ที่เราต้องควรทำนะทำความสะอาดสิ่งต่างๆคอยปฏิบัติรับใช้นะดูแลหน้าที่ของเราอย่างดี
เจ้าค่ะ อืม เจ้าค่ะ
นะไม่ได้ให้ไปด้วยหวังว่าสัตว์ชื่อนี้ชื่อนี้ต้องมาตาย
อืมเจ้าค่ะ
นะไม่ได้มีจิตคิดอย่างนั้น
เจ้าค่ะ
นะด้วยความที่ไม่ได้มีจิตคิดอย่างนั้นเนี่ยพระเจ้าเปรียบเหมือนกับฝ่ามือที่ มันมีผิวหนังปิดสนิทดี แต่เวลาโดนเชื้อโดนอะไรอย่างเงี้ยมันก็ไม่เป็นแผลติดเชื้อได้
อืมเจ้าค่ะ
ก็จะไม่อย่างสมมติมือเราเนี่ยเวลาไปจับของสกปรกสกอะไรเงี้ยถ้าเผื่อว่าผิวหนังมันปิดอยู่อย่างดีมันก็ไม่ติดเชื้อ แต่ถ้าผิวหนังมีแผล แต่คุณไปจับสิ่งสกปรกจับดินอะไรต่างๆมันติดเชื้อบวมขึ้นมาได้
อืม เจ้าค่ะ
เช่นเดียวกันอันนี้คือเปรียบเทียบกับว่าผิวหนังเราได้รับการปิดนะเปรียบเทียบกับจิตใจที่เราไม่ได้มีเจตนาในการที่จะไม่ทำดี เหมือนกันก็ถ้าจิตของเรานะมีความที่จะตั้งมั่นอยู่ได้
เจ้าค่ะ
นะในการที่จะไม่ทำความชั่ว นะให้มีกำลังใจในการทำตรงนี้ให้ตั้งมั่นอยู่ในความดี
เจ้าค่ะ
นะให้ตั้งมั่นอยู่ในความดีแล้วเนี่ยเพราะว่าความชั่วนี่ถ้าทำไปแล้วนะได้ผลประโยชน์มาอะไรมามันไม่คุ้มกับบาปกรรมที่จะต้องได้รับ ถ้าเราตั้งมั่นอยู่ในความดีความดีที่เกิดขึ้นตรงเนี้ยมันจะเป็นผลที่ดีมากๆต่อไปในอนาคต
เจ้าค่ะ อืม เจ้าค่ะ
อ่าเพราะฉะนั้นนี่คือกรณีที่เราต้องเกี่ยวข้องกับคนพาลก็คือว่าตั้งมั่นอยู่ในความดีอย่างเดียวเพราะว่าความดีเนี่ยจะเป็นการที่กีดกั้นคนพาลได้
อืม เจ้าค่ะ
นะเราจะกีดกั้นคนพาลได้ไม่ให้มายุ่งในชีวิตของเรานะถ้าเขามาอยู่ในสายการบังคับบัญชาของเราปุ๊บเนี่ยมีปัญหาแล้วทีนี้เราจะกีดกั้นคนพาลได้ด้วยความดีเท่านั้น
เจ้าค่ะ
นะความดีเช่นความอดทนเป็นต้น อย่างกรณีตัวอย่างของคุณเตือนใจที่พูดถึงน้องคนนั้นที่เขาไม่เซ็นเอกสารใช่ไหม
เจ้าค่ะ
อ่ะเขาก็มีความอดทนสูงมาก
เจ้าค่ะ
นะความอดทนนี่แหละคือเครื่องกีดกั้นคนพาล
อืมเจ้าค่ะ
นะคนพาลเนี่ยควรจะต้องกีดกันเขาด้วยความอดทน
เจ้าค่ะ
นะการตามน้ำไม่ได้ช่วย
เจ้าค่ะ
นะการตามน้ำไปเอาบาปมาใส่หัวตัวเอง
ไม่ควรอย่างยิ่งนะเจ้าค่ะ
ไม่ควรอย่างยิ่งอ่าการที่เราจะได้ผลประโยชน์ใดๆมา
เจ้าค่ะ
ด้วยการเซ็นแกรกหนึ่งไม่คุ้มไม่คุ้ม นะ
ไม่คุ้มกับชื่อเสียงแล้วก็สิ่งที่เลวร้ายที่จะตามมานะเจ้าค่ะ
ใช่ นะถามว่าความสุขที่จะเกิดขึ้นจากตอนนั้นหลังจากนี้ไปมันจะมากกว่ามาก
เจ้าค่ะ อืมเจ้าค่ะ
นะ
แล้วก็มีอย่างหนึ่งนะเจ้าค่ะพระอาจารย์โยมได้ยินมากเลยว่าคนที่ทำหมายถึงว่าโกงฉ้อราษฎร์บังหลวงเนี่ยเจ้าค่ะ ก็เอ่อจะเป็นอย่างนี้เจ้าค่ะว่า เอ่อเท่าที่เขาพูดกันนะเจ้าค่ะว่าฉ้อราษฎร์บังหลวงไปแล้วเนี่ยโดยมากเนี่ยเวลาจะถึงกาละคือตายเนี่ยเจ้าค่ะ
อ่าอ่าใช่
ยิ่งโกงมากเนี่ยเราเอ่อสมัยนี้เขาบอกเลยเจ้าค่ะว่าเหมือนกรรมติดจรวดนะเจ้าค่ะก็คือแบบตามทันได้เร็วมากเลยจะสังเกตเห็นว่าจะตายไม่ค่อยดีเจ้าค่ะ
อืม
จะเป็นโรคร้ายโรคมะเร็งอะไรอย่างเงี้ยเจ้าค่ะ
อืม
แล้วก็หรือว่าชีวิตจะไม่ดีซึ่งอันนี้เนี่ยโยมคิดว่าอาจจะเป็นเอ่อกรรมที่ว่าความชั่วร้ายอันนี้ดังนั้นก็เป็นสิ่งที่เราจะต้องพึงสังวรอย่างยิ่งเลยใช่ไหมเจ้าค่ะพระอาจารย์เจ้าค่ะ
ใช่ใช่ พระเจ้าเปรียบเทียบอย่างนี้คุณเตือนใจเหมือนกับเวลาที่พระอาทิตย์ใกล้จะตกดิน
เจ้าค่ะ เจ้าค่ะ
ในเวลาที่พระอาทิตย์ใกล้จะตกดินเนี่ยเงาของสิ่งต่างๆเช่นภูเขาบ้างต้นไม้บ้างมันจะทอดยาวไปตามพื้นดิน
อืมเจ้าค่ะ
นะเช่นเดียวกันพอเราแก่แล้วนะอายุเลยหกสิบไปแล้วนะเจ็ดสิบ แปดสิบโดยเฉพาะยิ่งเข้าวัยสุดท้ายท้ายๆของบั้นปลายชีวิตด้วย
เจ้าค่ะ
นะคือถ้าสมมุติเราแบ่งเป็นวัยต้นวัยกลางวัยปลายใช่ไหมวัยต้นก็ศูนย์ถึงสามสิบนะวัยกลางก็สามสิบถึงหกสิบนะวัยท้ายก็หกสิบถึงเก้าสิบ
เจ้าค่ะ
นะในปัจฉิมวัยคือวัยสุดท้ายเนี่ยก็แบ่งเป็นครึ่งหนึ่ง นะหกสิบถึงเก้าสิบแบ่งครึ่งซะนะถ้าเลยเจ็ดสิบห้าไปนี่ก็เริ่มมาครึ่งหลังของปัจฉิมวัยแล้ว
เจ้าค่ะ
โดยเฉพาะยิ่งครึ่งหลังของปัจฉิมวัยคือตรงนี้ ที่เงาของความดีหรือความชั่วที่เราได้เคยทำมามันจะทอดตกมาตรงนี้
อืมเจ้าค่ะ
มันจะทอดตกมาตรงนี้ถ้าเราทำความ
คือปรากฏผลใช่ไหมเจ้าคะ
ใช่ใช่คือเราจะคิดถึงเรื่องพวกนั้น
เจ้าค่ะ อืมเจ้าค่ะ
เราจะคิดถึงเรื่องพวกนั้นเงาของมันจะมานะเช่นถ้าเราทำความดีไว้ เราก็จะได้ระลึกถึงเรื่องที่ดีๆเหล่านั้น ถ้าเราทำความชั่วไว้เราก็จะระลึกถึงเรื่องชั่วๆตรงนั้น
อืม
นะแล้วถ้าบอกว่าเราตายไปตรงนั้นนะระลึกถึงเรื่องชั่วๆอยู่ถ้าเรื่องชั่วๆมันเยอะนะคุณก็จะมีโอกาสมากละที่จะไปที่ที่ไม่ดี
เจ้าค่ะ
นรกกำเนิดเดรัจฉานเปรตวิสัย
อืมเจ้าค่ะ
นะตรงนั้นไม่คุ้มเลยไม่คุ้มมากๆเพราะว่าต่อให้เงินแสนล้านที่คุณโกงมาหรือคุณมีมาไม่สามารถที่จะซื้อตรงนั้นได้ไม่สามารถที่จะเอาเงินตรงนั้นยัดพญามัจจุราชได้ไม่สามารถที่จะเอาเงินเนี่ยไปยัดแล้วก็เอ้ยโยมบาลเอาฉันส่งฉันขึ้นสวรรค์หน่อยสิ
อืมเจ้าค่ะ
มันมันไม่ได้มันไม่คุ้มกันเลย
ทำไม่ได้เลยเจ้าค่ะ
ไม่สามารถที่จะเป็นไปได้เลยเพราะว่าพอถึงเวลาตรงนั้นแล้วเนี่ยมันไม่ใช่เวลาที่จะต่อสู้ด้วยทรัพย์ นะคุณจะเอาเงินแล้วมาต่อสู้กับความตายเอาเงินมาต่อสู้กับนรกสวรรค์มันไม่ได้
เจ้าค่ะ
เราจะต้องต่อสู้ด้วยความดีเท่านั้น
เจ้าค่ะ
นะเราต้องต่อสู้ด้วยความดีเท่านั้นพระเจ้าเคยเปรียบเหมือนกับคนที่เล่นการพนัน นะคนที่เล่นการพนันเนี่ย
เจ้าค่ะ
ถ้าสมมุติว่า โชคร้ายใช่ไหมโชคร้ายเล่นการพนันไปเนี่ยหมดตัวเลยนะครั้งแรกครั้งเดียวนะไม่ใช่เสียเฉพาะเงินลูกเมียก็ต้องเสียเสียที่ดินเสียทรัพย์สินทุกอย่างหมดนะเพราะว่าการพลาดครั้งเดียว
อืมเจ้าค่ะ
นะครั้งเดียวคือเอวังเลย
เจ้าค่ะ
นะเหมือนกันถ้าคุณทำความผิดเนี่ย
เจ้าค่ะ
เออเราไม่ต้องพูดถึงหลายครั้งเอาครั้งเดียว นะแล้วเผอิญมันไปตกนรกอ่ะ โอ้โหมันไม่คุ้มกันเลยคุณใจ
เจ้าค่ะ
มันไม่คุ้มกันเลยนะในทางตรงกันข้ามพระเจ้าบอก
เจ้าค่ะ
นะเหมือนกับนักเลงการพนันเนี่ย นะแล้วแทงแล้วถูกครั้งแรกเลยได้ทรัพย์สินมากมายมหาศาล อันนี้ก็เกิดขึ้นได้นะ
อืมเจ้าค่ะ เจ้าค่ะ
อันนี้เกิดขึ้นได้ถามว่าเราจะแทงตรงนี้แทงด้วยอะไร ถ้าคุณแทงด้วยความชั่ว นะคุณมีโอกาสที่จะไปนรกมาก
เจ้าค่ะ
ถ้าคุณแทงด้วยความดี คุณมีโอกาสที่จะไปสวรรค์มาก
เจ้าค่ะ
คุณมีโอกาสที่จะได้สิ่งดีๆมากกว่า เพราะฉะนั้นตรงนี้อาตมาคือจึงต้องต้องบอกว่าคุณแทงด้วยความดีสินะคุณแทงด้วยความดีเช่นอะไรพูดดีคิดดีทำดี
เจ้าค่ะ
นะพูดดีคิดดีทำดีมันอะไรนะเป็นการสรุปตรงนี้เลยคุณใจ
เจ้าค่ะ
แต่ว่าการพูดดีก็คือการที่เราไม่พูดโกหกไม่พูดคำหยาบไม่พูดยุยงให้แตกกันไม่พูดเพ้อเจ้อ นะจะปล่อยมุกตลกโปกฮาอะไรอย่าพูดเพ้อเจ้อเถอะ นะ
เจ้าค่ะ
การกระทำที่ดีก็คือไม่ฆ่าสัตว์ไม่ลักทรัพย์ไม่ประพฤติผิดในกาม นะความคิดที่ดีคิดไปในทางที่มันเป็นสัมมาทิฏฐิคิดไปในทางที่จะไม่พยาบาทเบียดเบียนคนอื่นคิดในทางที่จะไม่เบียดเบียนเขา นะคิดไปในทางเนี้ยดำริไปในทางเนี้ยกระทำอย่างนี้พูดอย่างนี้เนี่ยคือเราแทงชีวิตของเราด้วยความดี
เจ้าค่ะ
นะเราแทงชีวิตของเราด้วยความดีมันอาจจะออกผลมาเป็นเงินในปัจจุบันมากบ้างน้อยบ้างก็ก็รับไปนะก็พอดำรงชีวิตอยู่ได้ก็ไปใช่ไหม แต่ในบั้นปลายชีวิตตรงนี้มันจะให้ผลเป็นมหาศาล
เจ้าค่ะ อืม เจ้าค่ะ
นะอันนี้คือยืนยันให้
เจ้าค่ะ อันนี้อาจจะสอดคล้องกับที่พระอาจารย์เคยสักษาหรือว่าพูดคุยในรายการธรรมารับอรุณนะเจ้าค่ะ ว่าคนเราเนี่ยจิตสุดท้ายเนี่ยสำคัญมากๆเลย
ใช่ใช่
แล้วก็โยมก็เคย อ่า พูด เอ่อ ในรายการเสริมพระอาจารย์เช่นเดียวกันว่า อ่า การที่จิตสุดท้ายอย่างเมื่อสักครู่ที่พระอาจารย์พูดว่าเหมือนเงาทอดยาวใช่ไหมเจ้าคะ แล้วเราก็มักจะครุ่นคิดถึงสิ่งที่เราทำมา มันเหมือนเข้าไปในจิตใต้สำนึกเจ้าค่ะ พระอาจารย์เจ้าค่ะ
ใช่ใช่ใช่
ว่า ว่ามันจะอยู่ในจิตใต้สำนึกก็ถ้าเราทำไม่ดีมาเยอะๆเนี่ย มันต่อให้มีเงินมากมายไง มันก็ยังกวนจิตใจอยู่ ดังนั้นพอท้ายๆชีวิตเนี่ย
อืม
มันก็จะไปครุ่นคิดถึงอันนู้น มันจิตสุดท้ายมันก็เลยแย่ไปด้วยถูกไหมเจ้าคะ
ใช่
เจ้าค่ะ
นะก็คือชีวิตของเราเนี่ยมันไม่ใช่แค่ยี่สิบ สามสิบปีหรือห้าสิบปีนี้
เจ้าค่ะ
ในชีวิตของเราเนี่ยมันมีไปมากกว่านั้นมาก
เจ้าค่ะ
นะคือยี่สิบ สามสิบปีหรือห้าสิบปีจากนี้เนี่ยมันมันสั้น
เจ้าค่ะ
นะเราเปรียบเทียบดูถึงว่ามหาสมุทรในโลกของเราเนี่ยมันกว้างใหญ่มากนะ นะคือเป็นโลกของเรามีดินหนึ่งส่วนมีน้ำสี่ส่วนใช่ไหมมีน้ำสามส่วนใช่ไหมถ้าแบ่งเป็นสี่ส่วนเนี่ยมีดินแค่ส่วนเดียวมีน้ำ
อืม เจ้าค่ะ
ถึงขนาดสามส่วน นะไอ้ความใหญ่ของมหาสมุทรเนี่ยมันเท่ากับบึงเล็กๆในสังสารวัฏนี้เท่านั้นเอง
อืม เจ้าค่ะ
เพราะฉะนั้นไอ้ช่วงสี่สิบปีห้าสิบปีในชีวิตเราที่อาจจะยังเหลืออยู่เนี่ยมากก็ตามน้อยก็ตามบางคนก็ไม่ถึงด้วยซ้ำนะความสุขตรงนี้มันเล็กน้อยมาก นะถ้าเราจะไปหวังความสุขแค่มีเงินหมื่นแสนหรือล้านหรือหลายหลายล้านหรือเป็นหมื่นล้านนะมันก็มีความสุขได้แค่เท่านี้
เจ้าค่ะ
นะห้าสิบปีอย่างมากไม่เกิน
อือฮึ
นะแต่ไอ้ความสุขที่เกินไปกว่านั้นมันมีอยู่ นะก็ต้องให้เห็นภาพรวมถ้าเราจะคิดแค่ห้าสิบปีคุณคิดสั้นไป
เจ้าค่ะ
อืม
เพราะว่าจะสุขแค่ห้าสิบปีแล้วไปตกนรกอีกเป็นไม่รู้ไม่ไม่คุ้มกันนะเจ้าค่ะ
ไม่คุ้มใช่ อันนี้ต้องคิดให้มันยาวหน่อย
สาธุเจ้าค่ะ
อ่า
ค่ะ ท่านผู้ฟังคะ เช้าวันนี้เราก็ได้รับฟังพระอาจารย์พระมหาไพบูลย์อภิปุโน พระอาจารย์องค์ปาฐกประจำรายการธรรมรับอรุณของสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทย ได้สากัจฉาตอบปัญหาของท่านผู้ไม่ประสงค์ออกนาม เกี่ยวกับเรื่องของการ อ่า คบ เอ่อ คนไม่ ไม่ควรคบคนไม่ดี ซึ่งก็เป็นมงคลชีวิตอันหนึ่ง ข้อแรกนะคะ ก็คิดว่าเป็น อ่า สิ่งที่เราได้แง่คิดดีมากๆเลยค่ะ ในประเด็นที่ท่านได้สากฉามา ถึงเวลาที่จะต้องอำลาจากกันแล้วล่ะค่ะ พรุ่งนี้เช้าอาจจะเป็นวันอาทิตย์นะคะ ก็กลับมาพบกับดิฉันและพระอาจารย์พระมหาไพบูลย์อภิปุโนกันได้ใหม่ค่ะ เป็นการสากฉาเหมือนเช่นเคย สำหรับเช้าวันนี้เรามากราบขอบพระคุณและกราบนมัสการลา พระอาจารย์พระมหาไพบูลย์อภิปุโน และพระเดชพระคุณหลวงพ่อดอกเตอร์สะอาดทิโตภาโสหรือท่านพระครูสิทธิปภากร ท่านเจ้าอาวาสของวัดป่าดอนหายโศก ซึ่งตั้งอยู่ที่ตำบลดอนหายโศก อำเภอหนองหาน จังหวัดอุดรธานีเพียงแค่นี้นะคะ พรุ่งนี้เช้ากลับมาพบกันใหม่ตอนตีห้าเหมือนเคยค่ะ กราบนมัสการขอบพระคุณและกราบนมัสการลาเจ้าค่ะพระอาจารย์เจ้าค่ะ
เจริญพร
สาธุเจ้าค่ะ
ติดตามรับฟังรายการธรรมะรับอรุณได้เป็นประจำทุกวัน ตั้งแต่เวลา ห้านาฬิกาถึง ห้านาฬิกาสามสิบนาที ทางสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยกรมประชาสัมพันธ์ เอฟ เอ็ม เก้าสิบสองจุดห้า เมกะเฮิรตซ์ และ เอ เอ็ม แปดร้อยเก้าสิบเอ็ด กิโลเฮิรตซ์